สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะประสบพบเจออยู่ก็ได้ นั่นคือไม่มีเวลาทำเว็บไซต์เอาอย่างไรดี ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าการทำเว็บไซต์นั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ ดีทั้งต่อธุรกิจตัวเอง แล้วก็ดีทั้งต่ออนาคตของตัวเองด้วย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ บางคนเนี่ยก็ต้องไปทำงาน ไปทำงานกลับก็เย็นแล้ว จะมาทำเว็บไซต์ก็เหนื่อย ไม่มีเวลาทำยังไงดี บางคนก็ต้องดูแลครอบครัว ไม่มีเวลาทำเว็บไซต์เลยจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรดี ถ้าเกิดว่ามีคนที่อยากทำเว็บไซต์แล้ว หรือไม่มีเวลา มันจะมีวิธีเสกเว็บไซต์ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอเล่าอย่างนี้ก่อน ตอนที่สมัยก่อนนะครับ เวลาที่เราจะทำเว็บไซต์เนี่ยมันลำบากมากจริงๆนะครับ เราต้องเรียนการเขียนโค้ด อย่างน้อยเนี่ยต้องเรียนภาษา HTML เป็นการวางโครงสร้างเว็บไซต์ แล้วก็เรียนภาษา CSS เป็นการตกแต่งเว็บไซต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็ต้องเรียนเพิ่มอีก อย่างน้อยอีก 2 ภาษาเนี่ยก็คือ JavaScript ทำให้เว็บไซต์หน้าเว็บเนี่ยมีลูกเล่น แล้วก็ PHP เพื่อเก็บฐานข้อมูลใน Database แบบนี้นะครับ กว่าจะทำเว็บไซต์ได้ก็กินเวลานานมากๆครับ แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยไม่เหมือนกันครับ ยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราโชคดีมาก เพราะว่าการสร้างเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่ามี Developer นะครับ พยายามที่จะสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้เรานะครับ ในการทำเว็บไซต์ได้ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ภายหลังเนี่ยเรียกว่า CMS หรือว่า Content Management System WordPress ก็เป็นหนึ่งใน Content Management System ตัวนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนบล็อกหรือว่าสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆได้ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ ตรงนี้เองนะครับก็จะเป็นโอกาสของคนในยุคใหม่ ที่จะสามารถสร้างเว็บไซต์ได้ แค่มีความรู้ในการสร้างในระดับหนึ่งก็พอได้แล้วนะครับ แล้วคนที่จะเริ่มทำเว็บไซต์ได้เนี่ยก็แค่ใช้คอมเป็นในระดับหนึ่งก็พอ แต่ว่าในระดับหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยก็คืออาจจะต้องใช้ Word หรือว่า Excel เนี่ยพอได้บ้างนะ ไม่ใช่ว่าแค่เปิดปิดเครื่องเป็นอันนี้ทำไม่ได้นะครับผม ต้องพอมีความรู้ในการใช้คอมพิวเตอร์ในระดับหนึ่ง ถึงจะสามารถทำเว็บได้ครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าครับว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดี เราไม่มีเวลาเนี่ยจะทำยังไง เราจะไปจ้างทำดีไหม หรือว่าเราจะไปซื้อเทมเพลตสำเร็จรูปมาโหลดใส่เข้าไปดี หรือว่าเราจะใช้เว็บสำเร็จรูปไปเลยดี เรามาดูทีละอย่างนะครับ การไปจ้างทำนะครับ นี้ผมบอกเลยว่ามันทำได้แน่นอน เพราะว่าเราใช้เงินเทลงไป ก็จะมีคนทำให้เราเสร็จเลยนะครับ แต่ว่า pain point นะครับ หรือสิ่งที่ผมได้สัมผัสนะครับ กับคนที่มาสอบถามอยู่เรื่อยเลยก็คือว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปจ้างทำเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วเวลาที่เราเนี่ยจะเข้าไปแก้ไข เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนครับ อันนี้เนี่ยเป็นความเจ็บปวดมากเลยทั้งที่เราเสียเงินจ้างทำเว็บ เป็นเจ้าของเว็บ แต่ว่าก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี ต่อมาถ้าเราไปซื้อเทมเพลตสำเร็จรูปมาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราอาจจะโหลดเทมเพลตได้เข้าไปละโหลดง่ายๆ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เลยว่าเทมเพลตนั้นมันโหลดแล้วมันจะต้องไปแก้ตรงไหน อันนี้เนี่ยโหลดไปก็เท่านั้นครับ เพราะว่าเราใส่ข้อมูลของเราเข้าไปเองไม่ได้ ต่อมาครับ ใช้เว็บสำเร็จรูปดีไหมนะครับ เว็บสำเร็จรูปเนี่ยก็ใกล้เคียงกับเทมเพลตสำเร็จรูป แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมีคน support ครับ เวลาที่เราไม่รู้ว่าแก้อะไรตรงไหน เราอาจจะโทรไปถาม หรือเราอาจจะอีเมลไปถาม อันนี้ก็จะมีคน support เรา เพราะว่าเว็บสำเร็จรูปนั้นเราต้องเสียเงินในการใช้บริการนะครับผม อันนี้ก็คือเว็บสำเร็จรูป แต่เราก็ต้องรู้อยู่ดีว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไปแก้ตรงไหน ต้องใช้ความรู้อะไรในการแก้ครับ เพราะฉะนั้นครับ 3 ข้อที่ผ่านมาที่ผมพูดถึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจ้างทำ การซื้อเทมเพลต หรือการใช้เว็บสำเร็จรูป เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานในการแก้เว็บไซต์นั้นบ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเครียดนะครับผม เวลาที่คนเนี่ยมีเว็บไซต์แล้ว อยากจะนำไปทำการตลาดออนไลน์เหลือเกิน อยากจะสร้าง landing page ใหม่ หรืออยากจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้เพื่อเอาไปทำโฆษณาเนี่ย พอไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไง หรือว่าต้องรอให้คนที่ทำให้เราเนี่ยมาเปลี่ยนให้นะครับ มันจะรู้สึกเครียดครับ แล้วก็ไม่สามารถทำการตลาดได้ทันเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ความรู้พื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะติดลูปครับว่าทำแล้วแก้ไม่ได้ ทำแล้วแก้ไม่ได้ แบบนี้ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าการที่จะหาความรู้ได้นะครับ เราก็ต้องสละเวลาให้มันนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่านิดนึงเนี่ยคือนิดนึงจริงๆนะครับ ผมจะใช้เคล็ดลับ 10 นาทีเสมอนะครับ กับสิ่งที่เราเนี่ยดูเหมือนว่าไม่มีเวลาทำ แต่มันจำเป็นต้องทำนะในระยะยาวนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ เราก็อาจจะต้องสละเวลามาออกกำลังกายบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยร่างกายของเราก็จะเจ็บป่วยได้นะครับ ผมก็เลยจะใช้เคล็ดลับ 10 นาทีครับ ในการออกกำลังกายนะครับ อย่างเช่นผมตอนเช้าเนี่ยผมจะสละเวลาเลย เอาแค่ 10 นาทีแล้วกัน ขอออกกำลังกายซะหน่อย ไม่ว่าจะเป็นออกไปวิ่งออกไปเดิน วิดพื้นหรือว่าซิทอัพ อันนี้พอ 10 นาทีปุ๊บผมเลิกนะครับ แต่ปรากฏว่าพอ 10 นาทีปุ๊บผมก็ลืมไปแล้วครับว่ามันเลย 10 นาทีหรือยัง มันก็จะได้ผลดีในระดับหนึ่งยกตัวอย่างต่อไป ในเรื่องการเขียนคอนเทนต์ก็เหมือนกัน ผมไม่ค่อยมีเวลาเขียนคอนเทนต์นะครับผม อันนี้บอกตามตรง ก็เลยใช้เคล็ดลับนี้เหมือนกัน เคล็ดลับ 10 นาทีครับ ในการเขียนคอนเทนต์ก็ค่อยๆเขียนไป ถ้าวันไหนเขียนได้มาก เขียนไม่ได้มาก ก็ใช้ 10 นาทีครับ เขียนเข้าไปทุกวันแบบนี้นะครับ คนเรานะครับจะทำอะไรสำเร็จได้ ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้จะทำในปริมาณน้อย แต่ถ้าเกิดว่ามันต่อเนื่อง มันก็จะสำเร็จได้ มันดีกว่าการที่เราบอกว่าเอาเลยเขียนไปเลย 3 วันติดนะครับผมแบบนี้ แล้วก็เลิกทำไป อย่างนี้เนี่ยอัตราการสำเร็จเนี่ยน้อยกว่าการที่เราทำทุกวันวันละ 10 นาทีอีกครับ เพราะฉะนั้นครับ ลองนำเคล็ดลับ 10 นาทีนี้ไปใช้ในการเรียนรู้วิธีการสร้างเว็บไซต์อย่างน้อยขั้นพื้นฐานครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปจ้างเขาหรือไปซื้อเทมเพลตมาหรือใช้เว็บสำเร็จรูป เราก็จะได้แก้ไขเว็บไซต์ของเราได้อย่างสบายใจนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่าความรู้พื้นฐานนั้นมีความสำคัญมากในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นครับ เราแบ่งเวลาศึกษาทุกๆวัน วันละนิดจิตแจ่มใสครับ ถ้าท่านใดต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Spotify Google Podcast หรือว่า iTunes Podcast ได้เลยนะครับ เพียงเข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วค้นหาคำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บ ก็สามารถกดติดตามได้แล้วครับ หรือถ้าท่านไหนต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็กดปุ่ม Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับ เวลามี episode ใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยครับ และสำหรับใน episode นี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ